จังหวัดกาญจนบุรีแห่งราชอาณาจักรไทยร่วมกับจังหวัดฟุกุอิประเทศญี่ปุ่นลงนาม MOU เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นให้แก่นักเรียนในจังหวัดกาญจนบุรี รวมทั้งส่งเสริมความร่วมมือในด้านการท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมและในด้านการศึกษาอีกด้วย วันที่ 4 กันยายน 2567 เวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องประชุมเอราวัณชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรีกับจังหวัดฟุกุอิประเทศญี่ปุ่น ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่น ให้แก่นักเรียนในจังหวัดกาญจนบุรี รวมทั้งส่งเสริมความร่วมมือในด้านการท่องเที่ยว ด้านวัฒนธรรม และในด้านการศึกษาระหว่าง ร้อยโททศพลชัยโกมิน ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี คุณวาชิซึมิโอะรองผู้ว่าราชการจังหวัดฟุกุอิ พร้อมทั้งได้ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจเพื่อการพัฒนาบุคลากรด้านภาษาและการบริบาลผู้สูงอายุ ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีประเทศไทยกับจังหวัดฟุกุอิประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย โดยมีนายวุฒิพงศ์สุภควนิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการมูลนิธิดวงประทีปสโมสรโรตารี่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธีลงนามหนังสือแสดงเจตจำนง และพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจฉบับนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการส่งเสริมความร่วมมือ ด้านการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่น และสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับการบริบาล ซึ่งเป็นสาขาที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาบุคลากร และการบริการที่มีคุณภาพทั้งสองจังหวัดทั้งสองประเทศ เนื่องจากหน่วยงานราชการจังหวัดฟุกุอิ ประเทศญี่ปุ่น ได้เลือกจังหวัดกาญจนบุรีเป็นสถานที่จัดกิจกรรมโครงการฝึกภาษาญี่ปุ่นเพื่อการบริบาล โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการศึกษาด้านภาษาญี่ปุ่น และการบริบาลให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาที่ยากไร้ในจังหวัดกาญจนบุรี และในประเทศไทยที่สนใจได้มีความรู้ความสามารถ มีรายได้ที่มั่นคง และสามารถนำมาประกอบอาชีพได้ในอนาคต โดยเมื่อปีพุทธศักราช 2558 หน่วยงานราชการจังหวัดฟุกุอิร่วมกับมูลนิธิดวงประทีปดำเนินโครงการฝึกภาษาญี่ปุ่นเพื่อการบริบาล โดยเลือกโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี 1 บ้านเก่าวิทยาเป็นสถานที่ดำเนินกิจกรรม และนับตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการฝึกภาษาญี่ปุ่น เพื่อการบริบาลมาถึงปัจจุบันมีนักเรียนและนักศึกษา เดินทางไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นทั้งหมด 39 คน จากการสนับสนุนทางวิชาการแลกเปลี่ยนครู ผู้สอนการพัฒนาหลักสูตรและการสร้างโอกาสให้กับนักเรียน และบุคลากรได้ฝึกประสบการณ์ตรง ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีมุ่งหวังว่าความร่วมมือในครั้งนี้ จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพให้กับเยาวชน ให้มีทักษะที่ตอบโจทย์ความต้องการของสังคมได้ดียิ่งขึ้นต่อไป
本日ですね、私
ให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ฟุกุอินะครับในประเทศญี่ปุ่น
知事より福井県鷲巣副知事に記念品を渡したいと思います。します。
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีปิดการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหารรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 และมอบประกาศเกียรติบัตรพร้อมเข็มเครื่องหมายกอรมน วันที่ 4 กันยายน 2567 เวลา 10 นาฬิการ้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้นายรณภพเวียงสิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานพิธีปิดการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหารรุ่น 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 และมอบประกาศเกียรติบัตรพร้อมเข็มเครื่องหมายกอรมน ณ ห้องประชุมโรงแรมราชสุภมิตรจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีพันเอกหญิงดวงฤดีกิติยุทธโยธินรองหัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชนกล่าวรายงานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีฝ่ายตำรวจรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีฝ่ายทหารและผู้ที่เข้าร่วมการอบรมประกอบด้วยข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจเจ้าของภาคธุรกิจในภาคเอกชนและสื่อมวลชนจำนวน 80 คนร่วมพิธี ตามที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการจัดอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหารรุ่น 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 เมื่อ 8 สิงหาคม 2567 ถึงวันที่ 4 กันยายน 2567 แล้วนั้นและเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้ารับการอบรมในวันนี้จึงได้จัดพิธีมอบเกียรติบัตรพร้อมเข็มเครื่องหมายกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรให้กับผู้สำเร็จการอบรมจำนวน 80 คนสำหรับการอบรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้ความเข้าใจในยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงสถานการณ์ความมั่นคงด้านต่างๆบทบาทและหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรรวมทั้งเพื่อพัฒนาสัมพันธ์และสร้างเครือข่ายความร่วมมือระดับผู้นำองค์กรของทุกภาคส่วนในการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยคุกคามและภัยพิบัติด้านความมั่นคงในทุกมิติ
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ค่ะ จากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
มั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี 2500 กาญจนบุรี ท่านผู้แทนมณฑลทหารบกที่ 17 ท่านของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และป้องกันภัยที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศ และนำสู่ ประเทศชาติมีความมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืนในทุกมิติ ทุกระดับตลอดไปราชทานพรให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และสำเร็จผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาณบัด
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีรับมอบผลิตภัณฑ์กำจัดลูกน้ำยุง จากนายกอบจ.กาญจนบุรีนำไปใช้กำจัดลูกน้ำในแหล่งน้ำลดการแพร่ระบาดโรคไข้เลือดออก วันที่ 5 กันยายน 2567 ที่ด้านหน้าอาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์ปริพลจุนเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี รับผลิตภัณฑ์กำจัดลูกน้ำยุง จากนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีสำหรับนำไปใช้ในการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก ภายใต้โครงการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อและโรคระบาดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี โดยกลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนำไปแจกจ่ายให้ประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรีได้ไปใช้ในครัวเรือน เจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่าเฝ้าติดตามทั้งคืนจ้าเอ3ตัวกำลังว่ายน้ำข้ามฝั่งใช้ยุทธวิธีขับไล่ตกใจว่ายน้ำหนีเตลิด วันที่ 5 กันยายน 2567 นายไพฑูรย์อินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยว่าขณะนี้มีช้างป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจำนวนหนึ่งออกหากินนอกพื้นที่อนุรักษ์มีทั้งเดินข้ามถนนและข้ามแม่น้ำแควน้อยโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์และเขตพื้นที่ตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองกาญจนบุรีและตำบลหนองรีอำเภอบ่อพลอยโดยคืนวันที่ 4 กันยายนต่อเนื่องมาถึงเช้าวันใหม่ของวันที่ 5 กันยายน 2567 เจ้าหน้าที่ได้ติดตามเฝ้าระวังช้างป่าออกนอกพื้นที่อย่างต่อเนื่องและต่อมาได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่าชุดที่ 2 ประจำหน่วยพิทักษ์ป่าท่าทุ่งนาตำบลช่องสะดาวอำเภอเมืองกาญจนบุรีว่าได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ที่มีช้างเข้ามากินและทำลายพืชไร่ทำให้พืชผลทางการเกษตรเกิดความเสียหายบริเวณบ้านช่องกระทิงหมู่ที่ 4 ตำบลช่องสะดาวอำเภอเมืองกาญจนบุรีโดยในเบื้องต้นได้เข้าตรวจสอบในพื้นที่ไร่ของชาวบ้านซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ที่มีแม่น้ำแควใหญ่ขวางอยู่ จากการตรวจสอบพบช้างป่าได้กินและทำลายไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านที่ปลูกมาแล้วประมาณ 4 เดือน ได้ทำความเสียหายเนื้อที่ประมาณ 1 งาน หรือ 100 ตารางวา ต้นมะละกอล้มกว่า 60 ต้น เสาปูนรั้วพังเสียหายอีกจำนวนหนึ่ง การตรวจสอบคาดว่าช้างป่าที่ออกมาหากินนอกพื้นที่นั้น ได้ข้ามแม่น้ำมาจากฝั่งตรงข้ามประมาณ 2-3 ตัว เจ้าหน้าที่จึงได้จัดวางกำลังเอาไว้ที่บริเวณช่องทางที่พบร่องรอย ช้างเดินขึ้นจากแม่น้ำแควใหญ่ จนกระทั่งเวลาประมาณ 19 นาฬิกาวันที่ 4 กันยายน เจ้าหน้าที่เริ่มได้ยินเสียงดังของช้างป่าลักษณะกำลังว่ายน้ำข้ามแม่น้ำแควใหญ่ เจ้าหน้าที่จึงเฝ้ารอท่ามกลางความมืด จนกระทั่งช้างป่ากำลังถึงฝั่ง เจ้าหน้าที่จึงใช้ยุทธวิธี ด้วยการส่องแสงสว่างจากไฟฉาย พร้อมตะโกนขับไล่ช้างพร้อมๆกัน เพื่อทำให้ช้างตกใจ เมื่อช้างตกใจจึงได้รีบว่ายน้ำข้ามฝั่งกลับไปที่เดิมในทันที โดยพบว่าช้างป่ามาด้วยกันจำนวน 3 ตัว จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่าจึงเฝ้าระวังตรงบริเวณดังกล่าวเอาไว้ จนถึงเวลาประมาณ 23:30 น.ก็ไม่พบว่าช้างป่าว่ายน้ำข้ามฝั่งมาอีก เจ้าหน้าที่จึงเคลื่อนตัวออกจากจุดดังกล่าวเพื่อไปตรวจสอบพื้นที่บริเวณอื่นๆ ของตำบลช่องสะเดา ส่วนกรณีการเข้าตรวจสอบพื้นที่เกษตรกรที่ถูกช้างป่ามากินและทำลายจนได้รับความเสียหายขณะตรวจสอบเจ้าหน้าที่ไม่พบกับเจ้าของ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปประสานงานเพื่อพูดคุยประชาสัมพันธ์และร่วมหาแนวทางในการป้องกันช้างป่าต่อไป จังหวัดกาญจนบุรีจัดโครงการพัฒนาศักยภาพและเพิ่มทักษะการปฏิบัติงานระเบียบสารบัญและการเขียนหนังสือราชการที่ดีประจำปีงบประมาณ 2567 วันที่ 4 กันยายน 2567 เวลา 9 นาฬิการ้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้นายวุฒิพงศ์สุภควนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพและเพิ่มทักษะการปฏิบัติงานระเบียบสารบัญและการเขียนหนังสือราชการที่ดีประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องคอนเวนชั่นโรงแรมราชสุภมิตรกาญจนบุรี โดยมีนายปฤษฎีชัยภักดีผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคลสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงาน หัวหน้าส่วนราชการวิทยากรและผู้เข้าร่วมการอบรมส่วนราชการสังกัดส่วนภูมิภาคส่วนราชการส่วนกลางอำเภอทุกอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีจำนวน 450 คนร่วมเปิดโครงการสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการจัดโครงการโดยวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจในหลักการและระเบียบ เกี่ยวกับงานสารบัญสามารถเขียนหนังสือราชการได้อย่างถูกต้องตามหลักของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบัญหลักภาษาไทยและหลักการเขียนหนังสือราชการที่ดีทั้งนี้นายวุฒิพงศ์สุภควนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่าการปฏิบัติงานสารบัญในปัจจุบันถือเป็นกลไกและช่องทางที่สำคัญในการติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยงาน ของบุคลากรของส่วนราชการจำเป็นต้องมีความรู้มีทักษะและเทคนิคในการปฏิบัติงานสารบัญไม่ว่าจะเป็นการจัดทำหนังสือราชการให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายที่มีกำหนดการติดต่อราชการด้วยระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์การเขียนหนังสือราชการและศิลปะการใช้ถ้อยคำสำนวนในหนังสือราชการเพื่อให้เกิดความชำนาญในการเขียนหนังสือราชการของผู้ปฏิบัติงานในการฝึกปฏิบัติร่างและตรวจแก้ไขหนังสือราชการเมื่อเกิดความชำนาญในการเขียนหนังสือราชการจะทำให้การสื่อสารการใช้ภาษาที่ดีถูกต้องชัดเจนสามารถบอกถึงวัตถุประสงค์ของผู้เขียนได้อย่างตรงประเด็นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีอบรมให้ความรู้การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานให้กับเยาวชนหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินจะสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ทันเวลาวันที่ 4 กันยายน 2567 นายแพทย์ปริพลจุนเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้นายนิสิตจงสุภวิสารกิจรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดการอบรมการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน CPR และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติในโรงเรียนพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีที่ห้องประชุมฉลองสิริราชสมบัติโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีการจัดอบรมครั้งนี้กลุ่มเป้าหมายเป็นเยาวชนอาจารย์และสถานศึกษามีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ทางทฤษฎีและวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องในการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานและการใช้อุปกรณ์จะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเด็กนักเรียนครูอาจารย์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยและมีความพร้อมในการตั้งรับสถานการณ์ฉุกเฉินสำหรับการดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้หากสามารถช่วยเหลือฟื้นคืนชีพได้ทันเวลาจะทำให้ผู้ป่วยกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมได้โดยไม่มีความพิการใดๆหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระเตือนระวังฝูงช้างป่าข้ามถนนสาย 3199 ลาดย่าศรีสวัสดิ์พร้อมแนะ10วิธีปฏิบัติหากพบวันที่ 4 กันยายน 2567 นายไพฑูรย์อินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่าปัจจุบันฝูงช้างป่าที่อาศัยอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจะเดินข้ามถนนสาย 3199 ลาดย่าศรีสวัสดิ์ช่วงเส้นทางขึ้นเขาตับเต่าอยู่เป็นประจำซึ่งถนนสายดังกล่าวนั้นได้พาดผ่านเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระบางครั้งมีมากถึง 30 ถึง 40 ตัวโดยเฉพาะในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาไปถึงช่วงกลางคืนและรุ่งขึ้นของวันใหม่โดยเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่าประจำหน่วยพิทักษ์ป่าหม่องกระแทะได้ทำการออกลาดตระเวนเฝ้าระวังเส้นทางสาย 3199 ช่วงเส้นทางขึ้นเขาตับเต่าอยู่เป็นประจำช่วงเวลาประมาณ 18:30 น.ของวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาชุดลาดตระเวนผลักดันช้างป่าได้พบช้างฝูงเดินข้ามถนนบริเวณศาลประดู่หมู่ที่ 4 บ้านแก่งแคบตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีจำนวนกว่า 40 ตัวช้างฝูงนี้จะข้ามไปกลับถนนเส้นนี้อยู่เป็นประจำดังนั้นจึงขอประชาสัมพันธ์ไปถึงประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่ใช้เส้นทางดังกล่าวไปกลับได้ใช้ความระมัดระวังและเข้าใจในวิถีของการเดินทางของช้างป่าชุดดังกล่าวหากประชาชนและนักท่องเที่ยวพบเห็นช้างป่าและเกรงว่าจะเกิดอันตรายให้โทรแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 097-349-5258 นายกฤษดาแสงหล่อหัวหน้าชุดไล่ช้างชุดที่ 3 หน่วยหมองกระแทะหรือโทรแจ้งตนได้โดยตรงที่หมายเลขโทรศัพท์ 063-189-2599 ไพฑูรย์อินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระสำหรับ 10 วิธีปฏิบัติเมื่อพบช้างป่าดังนี้ 1. หยุดรถให้ห่างจากช้างอย่างน้อย 30 เมตร หากช้างเดินเข้าหาให้เคลื่อนรถหนีด้วยการถอยหลังอย่างมีสติรอจนกว่าช้างจะหลบจากถนนจึงเคลื่อนรถผ่านไป 2. อย่าใช้แตรรถหรือส่งเสียงดังรบกวนช้างหรือไล่ช้างเพราะอาจทำให้ช้างโกรธและตรงเข้ามาหาเราได้เนื่องจากช้างป่าประสาทหูจะดีมากเสียงแตรแหลมๆจะทำให้ช้างตกใจและโกรธ 3. งดการใช้แฟลชถ่ายรูปเพราะอาจทำให้ช้างตกใจตรงเข้ามาทำร้ายได้และทำให้ช้างเกิดการสนใจเดินเข้ามาหา 4. ให้ติดเครื่องรถยนต์ไว้เสมอเพื่อให้สามารถเคลื่อนรถหนีได้ทันท่วงทีและเสียงเครื่องยนต์รถที่ติดเครื่องดังทุ้มๆจะไม่ทำให้ช้างนั้นตกใจไม่เครียดและคุ้นเคย 5. หากพบช้างในเวลากลางคืนให้เปิดไฟรถไว้เสมอเพื่อให้สามารถสังเกตอาการของช้างและระยะห่างระหว่างรถกับช้างได้โดยสะดวกห้ามเปิดกระพริบเพราะแสงจะเข้าตาและดึงดูดให้ช้างเกิดความสนใจเดินเข้ามาหา 6. ประสาทสัมผัสของช้างที่ดีที่สุดคือหูจมูกและตาถ้าดับเครื่องยนต์ช้างจะเข้าใกล้เพื่อใช้ประสาทสัมผัสอย่างอื่นนั่นคือการดมดูและสัมผัส 7. เมื่อตกอยู่ในวงล้อมของช้างตั้งสติให้มั่นหากเป็นเวลากลางคืนให้ใช้ไฟต่ำและอย่าเปิดไฟกระพริบแล้วเลือกเคลื่อนรถไปในทางที่มีช้างอยู่น้อยแม้บางครั้งจำเป็นต้องเข้าใกล้หรือเบียดโขลงช้างไปก็ตามอย่าดับเครื่องยนต์และปิดไฟรถเป็นอันขาดค่อยๆเคลื่อนรถให้เสียงเครื่องยนต์นิ่งมากที่สุดและสามารถเปิดไฟสูงเปิดได้ในกรณีที่เราอยู่ห่างจากช้างป่ามากกว่า 50 เมตรขึ้นไปเพราะจะทำให้ช้างรู้ตัวว่ามีรถมาไม่ตกใจและเดินหลบเข้าข้างทางถ้าเปิดไฟสูงระยะใกล้กว่านี้แสงจะแยงตาช้างตกใจได้ 8. ไม่ควรจอดรถดูช้างเพราะอาจมีรถคันอื่นตามมาและรถของคุณก็ขวางรถผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถูกทำร้ายแทนรถของคุณได้ 9. สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเมื่อรถจอดเรียงกันบนถนนความสามัคคีจะต้องเกิดขึ้นไม่ว่าคันที่อยู่ใกล้ช้างหรืออยู่ไกลช้างก็ล้วนเป็นผู้ประสบเหตุทั้งสิ้นดังนั้นหากรถคันหน้าเปิดไฟถอยรถคันข้างหลังถัดไปก็กรุณาถอยรถอย่างมีสติและ10ไม่ควรจอดรถแล้วลงไปถ่ายรูปช้างในระยะใกล้เพราะอาจทำให้คุณวิ่งหนีขึ้นรถไม่ทันควรระลึกอยู่เสมอๆว่าโดยทั่วไปช้างมักจะอยู่รวมกันเป็นครอบครัวหรือฝูงขณะที่คุณเจอช้างเพียงตัวเดียวแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีช้างตัวอื่นๆอยู่ในบริเวณนั้นฝูงช้างอาจจะกระจายการหากินอยู่ในบริเวณป่าข้างๆทางนั้นก็เป็นได้และวินาทีที่เขาจะเข้ามาหานั้นเร็วมากกลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ศึกษาสมุนไพรที่มีค่าต่อการศึกษาหรือวิจัยหรือมีความสำคัญทางเศรษฐกิจวันที่ 5 กันยายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอุทยานสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์ปริพลจุนเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ กลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นำคณะหมอพื้นบ้านในจังหวัดกาญจนบุรีภาคเอกชน และคณะเจ้าหน้าที่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ศึกษาสมุนไพรที่มีค่าต่อการศึกษาหรือวิจัย หรือมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ในการลงพื้นที่ มีการบรรยายประวัติความเป็นมาพื้นที่เขตป่าอนุรักษ์ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอุทยานสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี จากนั้นมีการแบ่งกลุ่มย่อยเดินป่า4เส้นทางศึกษาสมุนไพรที่มีค่าต่อการศึกษา หรือวิจัยหรือมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ หรืออาจจะสูญพันธุ์ของจังหวัด โดยได้รับความร่วมมือจากคณะเจ้าหน้าที่อุทยานนำเดินสำรวจป่า และดูแลความปลอดภัย พร้อมชี้แนะพืชสมุนไพรในพื้นที่ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้านไทย และพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการแพทย์แผนไทย ในการอนุรักษ์คุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย และสมุนไพร รวบรวมสมุนไพรที่มีค่าต่อการศึกษาหรือวิจัยสมุนไพรที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและสมุนไพรที่อาจจะสูญพันธุ์ของพื้นที่เขตอนุรักษ์ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอุทยานสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี เพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานจากภาคีเครือข่าย หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในจังหวัด ในการอนุรักษ์คุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร